โมเคียวทีวี โมเคียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
ทำไมต้องทำดีท็อกซ์ล่ะคะคำถามนี้คงเกิดขึ้นในใจหลายๆท่านใช่ไหมคะ วันนี้เรามีคำตอบจากพี่น้องเราค่ะ ที่เคยเกิดคำถามในใจลักษณะนี้เช่นกันค่ะ น้องกุ้งนะคะทำไมต้องทำดีท็อกซ์คะน้องกุ้ง
ค่ะ กุ้งก็มีคำถามอะค่ะ ตั้งแต่มาศึกษาแพทย์วิถีธรรมแรกๆอะค่ะ พี่ๆบอกเลยนะคะว่าต้องดีท็อกนะ
อืม
เออเป็นการระบายพิษที่ดีมากๆ อะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงดีท็อกก็เป็นคำถามมาตลอดว่าทำไมมันจะต้องดีท็อก
อืม
ยาเม็ดอื่นทำไม่ได้เหรอ
อืม
เราก็ตั้งคำถามอย่างเงี้ยมาตั้งนานนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ทำ
อืมเพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่าครั้งแรกที่ทำเนี่ยด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าการดีท็อกมันเป็นอะไรที่น่ากลัว ถึงแม้ว่าเราจะลองทำเนี่ยมันใช้เวลา
อืม อืมมันน่ากลัวนะคะ
พอทำเสร็จ
มันใช้เวลาค่ะ
ค่ะ มันพอทำเสร็จ มันเหมือนกับมันใช้เวลานานอะ
อือหือ
เราก็เลยไม่ทำแล้วเราก็ตั้งคำถามมาเรื่อยๆอะว่าทำไมเราจะต้องดีท็อก
อืม อืมแล้วทำไมเราต้องดีท็อกซ์คะเพราะว่าโอ้โหสำหรับเราแล้วมันน่ากลัวแล้วมันก็ใช้เวลานานแล้วเราจะไปทำทำไมทำไมต้องดีท็อกซ์และสำหรับพี่แหม่มล่ะคะทำไมต้องดีท็อกซ์ล่ะคะ
ทำแล้วสบายตัวค่ะ
อ๋ออันนี้คือทำแล้วสบายตัวค่ะสบายลักษณะไหนคะพี่แหม่ม
ค่ะ คือโดยปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าตอนเช้าแล้วเราเกิดมีการถ่ายปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำดีท็อกเนี่ยมันจะช่วยล้างระบบข้างในที่แบบมันจะโล่งโปร่งขึ้นสบายอ่ะเหมือนกับว่าตอนนั้นอ่ะเราไม่อยากกินอะไรเข้าไปเลยเพราะมันสืบายไงคะเราก็จะติดแบบเออสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกิน
อืม อืม อ ม อืม
หรือว่าช่วงเราจะกินอาหารมื้อเดียวเราก็กินเที่ยงไปเลย
อืม อ๋อค่ะพูดถึงอาหารมื้อเดียวจริงจริงๆด้วยนะคะพี่แหม่มคืออันนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเช่นกันค่ะเวลาที่เราทำดีท็อกซ์ตอนเช้าเนาะ
ค่ะ อืม
ก็คือมันจะรู้สึกไม่หิวจนกระทั่งสิบถึงสิบเอ็ดโมงเลยเนาะเอออันนี้เป็นประสบการณ์จริงเลยนะคะเอ่อพี่น้องที่ได้ฟังความรู้ในเรื่องการทำดีท็อกซ์แล้วว่าดีมีประโยชน์อย่างไรนะคะท่านลองดูนะคะสำหรับท่านที่กำลังจะเริ่มทานอาหารมื้อเดียวอะค่ะแล้วกลัวว่าจะหิวเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ลองดูว่าดีท็อกซ์มีส่วนช่วยหรือไม่อย่างไรแต่อันนึงค่ะน้องกุ้งที่มีประสิทธิภาพมากเลยก็คือคือ ที่ตัวเองประสบโดยตรงคือเรื่องของไมเกรนค่ะ
ค่ะ
หรือบางครั้งตอนนี้จะปวดบ่าปวดไหล่เพราะว่าเรียนหนังสือต้องอยู่หน้าคอมตลอดเลยปรากฏว่าพอรู้สึกไมเกรนขึ้นปุ๊บเนี่ยหรือปวดเนี่ยค่ะแค่เข้าไปดีท็อกซ์ค่ะแค่ถือขวดเนี่ยเข้าห้องน้ำ
อืม
<laughs> ห้านาทีไม่กี่นาทีแล้วออกมาเนี่ยหายหายจริงๆค่ะไมเกรนเนี่ยที่หนักหัวปวดตาปวดไปหมดนี่นะคะคือมันโล่งเลยนะคะอันนี้นะคะอยากให้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะลองดูนะคะถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองดูทีนี้พอน้องกุ้งจากที่บอกว่าหูมันดูยุ่งยากเอ่อมันใช้เวลานานดีท็อกซ์แล้ว
ค่ะ
ผ่านคำถามนี้ไปได้อย่างไรคะ
คือกุ้งก็เป็นจิตอาสามาปีที่หกอะค่ะ ในเรื่องของดีท็อกทำน้อยมากค่ะ
อืม
แล้วก็ร่างกายอะค่ะ เราก็มีบางช่วงที่เราไม่สบาย
อืม
แล้วมีอยู่วันหนึ่งอาการที่ไม่สบายมันก็แก้ไม่หายอะค่ะ มันก็ต้องกลับมายาเม็ดดีท็อกเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเม็ดอื่นมันรักษาไม่หายแล้วอะค่ะ ก็ลองทำดีท็อกแต่ตอนหลังที่เราทำเนี่ยเราทำด้วยความรู้สึกว่าอะทำไปคือแค่ทำอะค่ะ ไม่ได้มีความคาดหวัง แต่ปรากฏว่าพอทำด้วยความไม่คาดหวังอะไม่ไม่ไม่ยึดเหมือนเมื่อก่อนนะคะไม่ได้มีความคาดหวังพอทำเสร็จอ้าวมันสบายตัวมันหายอย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งปวดหัวมากๆอะค่ะ ก็อะลองมาดีท็อกแบบจับมาแล้วเราเข้าห้องปรากฏว่าพอดีท็อกเสร็จเนี่ย หลังจากดีท็อกเสร็จอะค่ะเหมือนพี่มวยอะค่ะ
อืม
กุ้งก็หายปวดหัวทันทีเลยอะค่ะ
ใช่เออ
เนี่ยค่ะมันก็เลยเหมือนว่าเออจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินจากพี่น้องจิตอาสา เป็นคำพูดเขาเรียกว่าแทบจะทุกท่านเลยอะค่ะว่าดีท็อกดีนะเป็นการระบายพิษที่ดีมากๆอะค่ะมันก็เลยมาถึงใจเราอะค่ะว่าเออจริงๆที่พี่น้องเราพูดเนี่ยจริงแต่ตอนนั้นอะใจเรามันไม่รับ
อืม
เออเรามีเราตั้งคำถามอยู่นั่นอะแล้วเราพอวันหนึ่งที่เรายอมอะยอมทำโดยเราเราไม่คิดเลยว่าเราจะมีคำถาม
อืม อืม
เรายอมทำแล้วเราก็ไม่ได้หวังผลว่าเฮ้ยมันจะหายแค่ว่าเออลองไปทำดูเนี่ยค่ะแค่ใจที่เราวางลองไปทำอะประสิทธิภาพมันก็สูง
อืม อืม
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มติดใจดีท็อกค่ะ
ค่ะค่ะคือพอวางใจและเห็นประสิทธิภาพประกอบกันนะคะพี่แหม่มเออทีนี้พอมั่นใจแล้วก็วางใจแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่มีคำถามนี้แล้วใช่ไหมคะว่าแล้วทำไมล่ะคะต้องทำดีท็อกซ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคิดอะไรไม่ออก บอกดีท็อกค่ะ
อ่านะคะตอนนี้เปลี่ยนนะคะอย่าลืมนะคะหลายๆท่านที่เอ๊ะแก้ปัญหาสุขภาพไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ยาเม็ดนี้นะคะดีท็อกซ์ค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ท่านจะใช้ในการดูแลตนเองได้ค่ะแล้วก็มันประหยัดมากด้วยเนอะพี่แหม่ม
อื
เอ่อแค่สามสิบห้าบาทนะคะรู้สึกเซตนี้ทั้งเซตเนี่ยประมาณสามสิบห้าบาทใช้ได้แบบนานเป็นปีนะคะพี่แหม่ม
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดว่าสกปรกเราก็ล้างตรงนี้แค่นั้นเอง อันนี้ใช้ได้นานเลย
เออ
โอ
ค่ะทีนี้อยากให้พี่แหม่มแบ่งปันนะคะว่าแล้วพี่แหม่มมีการใช้ดีท็อกซ์เนี่ยในการดูแลหรือแก้ปัญหาความเจ็บป่วย
้
อ๋อ
อย่างไรบ้างไหมคะ
ค่ะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าคือทำแล้วสบายตัวใช่ไหมคะถ้าเกิดเราไม่สบายตัวล่ะเราก็ทำเหมือนกันค่ะเช่นเช่นว่าท้องเสียนะคะท้องเสียพี่ก็ทำดีท็อกเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันจะช่วยระบายพิษที่ที่ขับออกอยู่แล้วนะคะบางท่านอาจจะคิดว่าเออท้องเสียแล้วไม่ไม่ทำดีกว่า
อืมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราสูญเสียเกลือแร่ค่ะแล้วก็น้ำหลายเยอะไปแล้วทีนี้หูเราไปดีท็อกซ์คือดีท็อกซ์เนี่ยมันจะมีความคิดในลักษณะค่ะว่าคือยังจะต้องถ่ายเพิ่มออกไปอีก
มันออกอยู่แล้วใช่ไหม ค่ะ อ่า
ใช
มันจะยังไงหรือเปล่าอะคะพี่แหม่ม
่
เพราะว่าส่วนที่เราจะใส่เข้าไปในน้ำนี่นะคะเราก็จะใส่เป็นผงถ่าน
อ๋อเอาเอาผงถ่านผสมในน้ำ
ผงถ่าน ใช่ค่ะก็คือช่วยช่วยขับพิษด้วยนะคะแล้วก็
อืม
น้ำปัสสาวะก็จะเป็นสี่พลังนะคะจะมีน้ำปัสสาวะ ผงถ่านนะคะแล้วก็ อาจจะใส่น้ำมันเขียวนิดหน่อยเพราะว่าเราจะดื่มด้วยแล้วก็เราแบ่งส่วนหนึ่งผสมให้เจือจางทำดีท็อกค่ะทำแบบนี้ค่ะจะดีขึ้นเพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้าที่จะเข้าเข้าค่ายนะคะก็เคยไปเข้าโรงพยาบาลประมาณปีหนึ่งประมาณสองครั้งอะค่ะจากที่เราอาการท้องเสียเนี่ยเพราะมันจะหมดแรงเลยมันไม่มีแรงเลยต้องอยู่ตรงคอหานนั่นแหละ
อืม จากอาการท้องเสีย อืม อืม
อืมเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
อืมแต่พอค้นพบวิธีการใช้อย่างนี้
แต่ ใช่ค่ะเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องไปพึ่งหมอค่ะพึ่งตนเองได้เลยค่ะ
อืมก็คือว่าท้องเสียแล้วก็คือใช้ดีท็อกซ์เนี่ยโดยการผสมผงถ่านลงไปในน้ำสมุนไพรที่ใช้
อืม
ค่ะ
ทำใช่ไหมคะเออมันก็จะช่วยดูดซับพิษอีก
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่น้ำสมุนไพรนี่น้องกุ้งที่ของพี่แหม่มผสมผงถ่านแล้วก็น้ำปัสสาวะหรือว่ามีการเหยาะน้ำมันเขียวแ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ต่อันนี้เราต้องดู
ต้องดูของแต่ละท่านด้วยอะค่ะ
สภาวะเนอะภาวะของแต่ละ
ภาวะ
พี่
ท่านเออว่าตอนนั้นเพราะว่าอย่างของหมวยเองเนี่ยคือถ้าใส่เย็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะออกทางเย็นเนาะ
ร่างกายด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ่อมันมันจะรู้สึกท้องอืดพอทำเสร็จอของหมวยเนี่ยจะต้องใช้ผสมกับน้ำอุ่น
อ่า ใช่ อ่าจะไม่เหมือนกันแต่อย่าง
อ๋อ
อืม
พี่พี่ก็ใช้น้ำสมุนไพรสดไม่ได้นะ
เออใช่ไหม
พี่ก็จะรู้สึกแบบมันมันบิดน่ะต้องใช้เป็นน้ำสกัดแทนค่ะ
อืม อืมนะคะ
อันนี้มันอยู่ที่ความเบาสบายนะพี่เนาะเราใช้ดัชนีของเราก็คือว่าถ้าทำ
ใช่ใช่
ดู
แล้วเบาสบายก็อันเนี้ยถูกกับ
อ่า
อ่าอย่างหมวยเป็นน้ำสมุนไพร
เราถ้าไม่สบาย อืม
ฤทธิ์เย็นสดใช่ไหม
เออค่ะแล้วก็ต้องผสมกับน้ำอุ่นค่ะน้ำร้อนเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ
น้ำอุ่นผสมกัน ของน้องกุ้งส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ
ของกุ้งเป็นน้ำปัสสาวะค่ะ
อ๋อ
และตอนหลังๆก็ ลองลองทำคือสมมติว่าเราใช้น้ำปัสสาวะนะคะประมาณแปดร้อยซีซีอะค่ะพอทำหมดแล้วอะค่ะ พอครั้งทำครั้งที่สองก็อาจจะสักสี่หรือห้าร้อยซีซีอาจจะใช้น้ำเปล่าผสมน้ำสกัดอะค่ะซึ่งพอทำอย่างนี้กุ้งรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ
อืม
ตัวมันโล่งมากเลยอะค่ะแล้วตอนหลังๆก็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 ใช้ตัวตัวนี้ค่อนข้างบ่อยแต่ถ้าไม่มีเวลาก็
อืม
จะน้ำปัสสาวะแต่ก็ดูด้วยค่ะถ้า พอมันเข้าร่างกายแล้วอะเรารู้สึกไม่สบายบางครั้งก็จะใช้ปัสสาวะล้วนแต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะผสมเราก็จะดูอาการของเราค่ะว่าณขณะที่เราดีท็อกอะอะไรที่เราทำแล้วเราสบายอะค่ะคือจะไม่จะไม่แน่นอนนะคะ
อืม อืมค่ะ
ดูดูความรู้สึกเราเป็นหลักอะค่ะ
ณวันณวันนั้นเนอะแล้วก็ดูสภาพอากาศณวันนั้นด้วยนะคะทีนี้เนี่ยในเรื่องของไม่ว่าจะท้องเสียนะคะในเรื่องของปวดศีรษะนะคะเอ่อมันยังมีในเรื่องของ
ใช่ใช่
เป็นหวัดเนอะภูมิแพ้อ๋อค่ะเคยได้ยินค่ะ
เป็นหวัด เป็นหวัดที่กุ้งจะบอกว่า บางครั้งเนี่ยคือกุ้งก็ยังมีพฤติกรรมไม่ค่อยดีอะค่ะบางครั้งก็จะนอนดึก
อืม
พอนอนดึกปุ๊บอะพอเช้าขึ้นมาหวัดกิน
อือหือ
ตอนนี้หวัดกินเราทำยังไงวิธีการดูแลสมัยก่อนเนี่ยต้องไปหาหมอกินยา
อือหือ
หลายวันนะคะแต่ตอนนี้นะคะคือกุ้งไม่หาหมอค่ะพอเป็นหวัดปุ๊บอะค่ะกุ้งมองหาน้องน้องขวดดีท็อกเลยอะค่ะ <laughs> น้องขวดเลยค่ะ
<laughs> น้องขวดเลยนะคะ
แล้วก็ พาน้องขวดมาแล้วก็ดีท็อก คือ บางครั้งนะคะพอหลังดีท็อกเสร็จเนี่ยอาการหวัดหายทันทีก็มีหรือบางครั้งอาจจะต้องดีท็อกสองครั้งก็มีแล้วแต่ค่ะแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้
เนี่ย ใช่ ค่ะ
หวัดเหรอคะ กุ้งไม่เคยเสียตังค์อีกเลยค่ะ
อ่าจิ๊บจิ๊บเลยนะคะ
คือ <laughs> เออเป็นอะไรที่แบบว่ามันสบายมันแบบว่า
<laughs> ง่ายมาก
พอเป็นปุ๊บเรามีอุปกรณ์เนี่ยแล้วอุปกรณ์เราก็ถูกแสนถูกเนี่ยอันนึงนี่แบบแล้วกุ้งจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยเวลากุ้งไปไหนนะคะกุ้งจะพกแค่นี้ค่ะถ้ากุ้งไปต่างจังหวัดหรือไปไหนอะค่ะ
อือฮึ อ๋อ อืมอืม
แล้วพอไปถึงที่หนึ่งอะกุ้งก็จะเอาขวดน้ำ
มีน้ำค่ะ
แล้วก็เอาขวดน้ำที่มาเนี่ยใส่
อือฮึ
แต่เวลาใส่ใช่ไหมคะถ้าเราไม่ตัดขวดเนี่ยน้ำมันจะไม่ไหลบางทีกุ้งก็จะเปิดนี่หน่อยนึงแค่นี้
อือฮึ อือฮะอ๋อ
เราก็ดีท็อกได้ทุกที่เลยอะค่ะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า
อ่า ค่ะ
ชุดชุบชีพเลยค่ะช่วยชีวิตได้ได้ทุกที่เลยค่ะแค่มีสายอย่างเดียวก็ได้อะค่ะ
เออนะคะมันประหยัดแล้วก็สะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพก็สำคัญคือมันมีประสิทธิภาพมากนะคะหลากหลายอาการเลยนะคะที่เกิดขึ้นแล้วไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไรไม่ว่าจะผื่นคันอีกด้วยนะพี่แหม่มพวกผื่นคันนี่ก็เคยได้ยินหลายเคสนะคะที่คันแล้วโอ้โหแบบเวลาคันแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทรมานนะเออก็ลองดูนะคะวิธีนี้เนี่ยก็อาจจะช่วยท่านได้ด้วยเช่นกัน
มีอีกเคสหนึ่งนะคะอันนี้เคสของแม่ของกุ้งอะค่ะ มีช่วงหนึ่งแม่เอ่อเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วคุณหมอบอกว่าเออเขาจะมีเป็นผื่นแดงๆขึ้นที่ที่ขาค่ะ
อืม
แล้วแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าขึ้นมาแบบมันจะขึ้นเร็วถ้าขึ้นมาข้างบนอะ เต็มตัวหรืออะไรเนี่ยเต็มขาค่อนข้างอันตราย
อืม อืม
คำว่าอันตรายของคุณหมอก็หมายถึงอาจจะถึงแก่ชีวิต
อืม
ตอนนี้พอแม่ไปเสร็จแม่ก็กลัว ตอนนั้นที่ทำก็อาจจะมีกัวซาใช้น้ำสกัดแล้วก็ช่วยกัวซาที่ผิวแต่มีอันนึงก็ก็ลองถามถามแม่บอกแม่พอดีกุ้งมีปัสสาวะเก่าอยู่ เป็นปัสสาวะเก่าเลยนะคะ ก็เลยเอามาให้แม่บอกแม่ลองดีท็อกดูไหมเพราะตอนนั้น หลังจากที่แม่คุยกับหมอแม่กลัวมากอะค่ะ
อืม
แม่ก็เลยยอมอะค่ะ พอไปดีท็อกซ์เสร็จเนี่ยแม่แบบอาการสบายขึ้นแล้วหลังจากนั้นแม่ก็เลยบอกว่าหมอก็งงว่าเอ๊ะทำไมอาการแม่แบบดีขึ้น แม่ก็เลยมาบอกว่าเนี่ยแม่เนี่ย รอดชีวิตจากติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยก็เพราะดีท็อกซ์นี่แหละ
น่ะเห็นไหมคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะต้องลองดูค่ะไม่ว่าจะในเรื่องของดีท็อกซ์นะคะช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนท้องเสียผื่นคันนะคะติดเชื้อเป็นไข้ภูมิแพ้นะคะและนังอีกหลากหลายอาการ แล้วท่านก็จะทราบค่ะว่าแล้วทำไมต้องทำดีท็อกซ์วันนี้นะคะโอ้โหเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะน้องกุ้งอย่างไรก็ตามสามารถชมคลิปนะคะเนื้อหาสาระต่างๆของเราค่ะย้อนหลังได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะได้ทางนะคะ YouTube หมอเขียวทีวี Facebook หมอเขียวแฟนคลับแล้วก็เว็บไซต์หมอเขียว ดอท เน็ต ค่ะ
และสำหรับท่านนะคะที่ไม่ถนัดในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศสื่อออนไลน์นะคะท่านก็สามารถดาวน์โหลดในรูปแบบของสื่อหนังสือค่ะได้ทางนะคะหมอเขียว ดอท เน็ต เช่นกัน
ค่ะ หากท่านสนใจหนังสือหรืออุปกรณ์การดูแลสุขภาพในเรื่องยาเก้าเม็ดนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆได้ทาง เฟซบุ๊ก ตลาดวิถีธรรมค่ะ
วันนี้นะคะเราสามคนก็ต้องขอขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสได้มาบำเพ็ญค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ
พี่น้องผู้รับชมที่เคารพ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ร่วมกันเผยแพร่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยกันค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ